โอมสีคะเนสายนามะ ข้าแต่องค์พระคเนศวรเจ้า พระผู้มีพระวรกายใหญ่ดังภูผา พระกรหนึ่งทรงถือนาคบาท พระกรหนึ่งทรงถือตรีศูล พระกรหนึ่งทรงถือพระควานเพชร พระกรหนึ่งทรงถือดองประทุม พระกรหนึ่งทรงถือถาดขนมโมทกะ พระกรหนึ่งทรงประทานพระพรมงคล ทรงเสด็จประทับบนหลังพญามูสิกะ ราชพาหนะเสด็จไปณที่แห่งใดเงินทองแก้วมณีก็ผุดขึ้นรองพระบาท